เรื่องราวสุดหลอนต่อจาก EP 1 งานศพผ่านไปเหมือนทุกอย่างจะปกติ แต่น้าน้อยเหมือนคนจิตตก ได้ยินเสียงอะไรก็กลัวไปหมด จะเข้าห้องน้ำแต่ละที ยายต้องลงมาเฝ้าหน้าห้องน้ำตลอด ตอนนั้นแม่ใกล้จะคลอดเราพอดี เกี่ยวข้าวเสร็จ พ่อก็ขนข้าวขึ้นแล้วประมาณเดือนกว่าๆแม่ก็คลอดเรา สมัยก่อนไม่ได้ไปโรงพยาบาล ซึ่งยายเป็นหมอตำแย ออกกันตรงชานเรือนเลย แม่เล่าว่าเอารกเราไปฝังไว้ใต้บันได และเอาหนามโปะไว้หนาๆ ไม่อย่างนั้นกระสือจะมาขุด ความเชื่อเรื่องฝังรกเพื่อให้คนนั้นไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิด ตอนแม่อยู่ไฟที่ชานเรือน คืนแรกเลยประมาณ ตีสอง ทุกคนในบ้านหลับหมด แม่มองลอดใต้พื้นเห็นแสงไฟดวงสีส้มๆแดงๆ ตรงน้ำคำข้างล่าง แม่เขี่ยขี้ไฟร้อนๆแดงลงรู แล้วแสงก็ดับไป หลังจากนั้นไม่นานน้าน้อยก็แต่งงานกับน้าพุธ ทั้งเขยใหญ่เขยเล็กย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นดี แต่ยายได้ยินข่าวแว่วๆ เรื่องเนื้อความในจดหมายลาตายของน้าอ่วม ทำนองว่าจะตามเอาของที่น้าน้อยรักมาอยู่ด้วย แต่จริงๆบ้านเราไม่มีใครได้อ่านจดหมายฉบับนั้น แต่คนที่ได้อ่านเขามาเล่าให้ฟัง ทำนองสาปแช่งน้าน้อยจะตามน้าน้อยไปทุกๆที่ ไม่มีใครแก้ไขอดีตได้ น้าน้อยทำได้แค่ไปวัดทำบุญ อุทิศส่วนบุญให้กับน้าอ่วม ต่อมาไม่นานน้าน้อยท้อง ตอนนั้นน้าพุธอยากออกเรือน เพราะยายแบ่งที่ทำกินไว้ให้แล้วคนละ20ไร่ และแบ่งที่ปลูกบ้านให้อีกต่างหาก แต่ตอนนั้นยายยังไม่ให้ออกเรือน เพราะน้าน้อยท้องอยู่ ไว้คลอดแล้วแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกค่อยย้าย ตอนนี้ให้อยู่กับยายไปก่อน แม่ว่าจริงๆแล้วเราจะเกิดก่อนน้อง13เดือน แต่น้าน้อยคลอดก่อนกำหนด อายุครรภ์เพิ่งได้แค่7เดือน น้องเกิดมาเป็นผู้หญิงตัวเล็กมาก และตอนคลอดก็ไม่ร้อง ป้อนนมก็ไม่กิน คือนิ่งๆ แต่ยังหายใจอยู่ แล้วสักพักน้องก็หายใจรวยริน ยายอุ้มน้องวิ่งไปให้หมอทำเป่ากระหม่อม ก็เงียบไม่มีสัญญาณตอบรับ ตาหมอธรรมบอกกับยายว่าเขาแค้นแรงมากนะ แต่ฝั่งเราก็เหมือนมีของดีคุ้มครอง เขาถึงทำอะไรไม่ได้มาก ยายกระเตงหลานไปบ้านหมอธรรม อีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อให้ช่วยเป่า เพราะยังมีหวัง แต่ก็อีกเหมือนเดิม ยายอุ้มหลานขึ้นมาบนบ้าน เข้าไปปลอบใจน้าน้อย ทำใจเถอะลูกเอ้ย แล้วหันมาบอกน้าพุธให้ไปขุดหลุมเตรียมฝัง น้าน้อยกอดน้องร้องไห้ ปริ่มจะขาดใจ อย่าเพิ่งฝังเลยนะแม่ ขอดูให้แน่ใจอีกสักคืนก่อนเผื่อลูกจะฟื้นคืน ยายก็สงสารน้าเลยไม่ห้ามอะไร ตอนเย็นชาวบ้านได้ยินข่าวคนในหมู่บ้านก็มาถามไถ่กับมียายคนหนึ่ง ซึ่งแนะนำให้ไปเป่ากับลุง แกไม่ใช่หมอธรรม แต่แกมีวิชาคาถา เอาวะ ไม่มีอะไรจะเสีย ลองดู ยายก็กระเตงหลานไปอีก ลุงคนนั้นสวดคาถาสักพัก แล้วอมน้ำมนต์พ่นลงบนร่างน้อยๆ เสียงร้องจ้าตามมาทันที ขี้แตกเยี่ยวราดตรงนั้นเลย พอกลับมาบ้านก็เหมือนเด็กปกติตั้งแต่นั้น ลุงคนนั้นก็ได้บอกว่าน้องคือลูกสาวของลุง น้องจะได้แข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข แต่ก่อนคนเก่าคนแก่โบราณเรียกโรคนี้ว่าโรคกำเริบ พอน้องเริ่มโตประมาณ1 ขวบ นาพุธก็พาน้าน้อยออกเรือนมาอยู่นาไกลจากบ้านประมาณ3 กิโลเมตร แต่ก่อนไม่มีรถ โดยใช้วิธีการเดินผ่านป่าผ่านหนองผ่านทุ่งนาอยู่มาเรื่อยๆประมาณ 7-8 ปี น้าน้อยท้องแกดีใจมาก ตั้งแต่อยู่กินกับน้าพุธ น้าน้อยไม่เคยคุมกำเนิดเลย น้าน้อยท้องได้3 เดือน กำลังจะเข้าเดือนที่4 คืนนั้น น้าน้อยฝันเห็นน้าอวบ มายืนอยู่หน้าบ้านเหมือนเข้ามาในบ้านไม่ได้ จ้องมองมาที่น้าน้อยตาเขม็ง แล้วอยู่ๆน้าอวบก็ยิ้มเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวมาก แล้วอยู่ๆคอก็หัก พับลงตาถลกออก แต่ปากยังยิ้มอยู่ น้าน้อยสะดุ้งตื่น และคืนนั้นก็ไม่กล้านอนต่อ เช้ามาน้าก็มาเล่าให้แม่เราฟัง แม่เราปลอบน้องว่าไม่มีอะไรหรอก มันแค่ฝัน สายมาหน่อยประมาณ 10 โมงกว่าๆน้องวิ่งมาเรียกแม่เราที่บ้านบอกว่าน้าน้อยปวดท้อง แม่รีบวิ่งไป ภาพที่เห็นคือน้านั่งอยู่พื้นห้องน้ำ เลือดท่วมขาเป็นกอง เหม็นกลิ่นคาวเลือดคลุ้ง แม่รีบพาน้าส่งโรงพยาบาล สรุปเด็กเสียชีวิต หมอถามว่าล้มหรือเปล่า น้าบอกไม่ได้ล้ม ปวดท้องเข้าห้องน้ำ พอเดินเข้าไปยังไม่ถึงโถส้วมเลย เลือดก็ไหลออกมาไม่หยุด หมอตรวจร่างกาย มดลูกก็ปกติ หมอให้พักฟื้นและให้ยาบำรุงมากิน ปีต่อมา น้าน้อยท้องอีกรอบ เหมือนหนังม้วนเก่าเลย กำลังจะเข้าเดือนที่4 แท้งอีก เหมือนว่าพอจะมีเรื่องร้ายๆเกิดกับขึ้นตัวเอง น้าน้อยต้องฝันเห็นน้าอวบทุกครั้ง จนพอเราเริ่มโตขึ้นจำความได้และรู้เรื่องบ้าง ตอนนั้นเราอยู่ประมาณป.6 น้าน้อยมาที่บ้านเราตั้งแต่เช้าร้องไห้มาด้วย เราก็งงๆ คือตอนนั้นเราไม่รู้ว่าน้าท้องอีก 3 ปีซ้อน น้ามีความหวังเพราะอยากมีลูกอีก ที่ร้องไห้มาหาแม่ตั้งแต่เช้า เพราะเมื่อคืนฝันว่าน้าอวบมายืนหัวเราะที่หน้าบ้านเหมือนเคย แม่รีบพาน้าน้อยมาหายายในหมู่บ้าน ยายเอาที่นอนมาปูแล้วให้น้าน้อยนอนอยู่เฉยๆ ยายกับแม่นั่งเฝ้าอยู่ตลอด กลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีกับน้าอีก แต่แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิด ครั้งนี้น้าไม่ได้ปวดท้อง แต่อยู่ดีๆ เลือดก็ไหลออกมาเอง วินาทีนั้นยายกับแม่ต่างมองหน้ากัน ยายตะโกนให้น้าพุธรีบไปเหมารถ พาน้าน้อยส่งโรงพยาบาล สรุปวันนั้นก็ไปไม่ทันอีกตามเคย บ้านเรากับโรงพยาบาลห่างกันประมาณเกือบ30 กิโลเมตร น้าน้อยร้องไห้หมดหวังแล้ว ด่าสาดเสียเทเสีย ต้องการอะไร ทำไมจ้องเวรจ้องกรรมแต่กู ต่อมาน้าให้หมอฉีดยาคุมไว้เลย แกบอกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจอีก ผ่านมาอีกหลายปี ตอนนั้นเราอายุ 14 ปี น้องลูกน้าน้อยอายุ 13 ปี มีโรงงานจะมาเปิดแถวบ้านน้าพุธ โรงงานคว้านซื้อที่ดินแถวนั้นเกือบ100 ไร่ และที่ของน้าพุธก็ติดไปด้วย ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าน้าพุธมีที่อยู่กี่ไร่ ย่าของแม่น้าพุธขายที่ขายนาได้ประมาณ 3 ล้าน แบ่งให้น้าพุธกับน้องสาวคนละราวๆ 700,000 บาท ตอนนั้นน้าพุธกลัวว่าย่าจะรู้ว่ามีเงิน ก็โกหกพี่น้องว่าย่าแบ่งให้แค่แสนกว่าบาท น้าน้อยกับผัวกลัวพี่น้องจะไปยืมเงิน เหมือนว่าทุกอย่างจะดี มีเงินมีทองมากมาย น้าพุธเอาเงินไปซื้องัวมาเลี้ยงฝูงใหญ่ ลงทุนไปประมาณ 140,000 บาท เลี้ยงไปได้ประมาณปีกว่าๆ น้าพุธอยากไปทำงานเมืองนอก มีนายหน้ามาติดต่อ ได้ขายงัวฝูงนั้นในราคา 60,000 บาท แบบว่าขาดทุนย่อยยับ มีคนในหมู่บ้านที่จะไปต่างประเทศพร้อมกัน 7 คน ทำเรื่องอยู่นาน ถ่ายรูปนู่นนี่นั่น อยู่หลายอาทิตย์ และนายหน้าก็เก็บเงินก่อนคนละประมาณ 100,000 กว่าบาท และแล้วนายหน้าก็หายไปกับสายแสงลม โดนต้ม และนี่แหละครับ เรื่องราวของน้าน้อย บางทีก็เป็นแรงสาปแช่งที่น่ากลัวเลยทีเดียว แต่บางครั้งเรื่องราวที่ไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ ก็ใช่ว่าจะไม่มีจริง บางทีน้าอวบอาจจะยังรอน้าน้อยอยู่ก็ได้